진심으로 상대해줄게. 헛! 핫! 나는 왕족이야! 야!
저기 그 맛있어 보이는 거 나도 좀 주라. 라! 라! 음식들의 원수! 라! 전님이 갚는다!
ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ID ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ID นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Dubble P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับซีซั่นที่4เนาะที่จะเข้ามาในไม่กี่วันนี้นะครับโดยตัวละครที่อยู่ในตู้นี้นะครับก็จะเป็นชามี่และก็โนเอลร่าง Halloween นั่นเองนะครับซึ่ง2ตัวนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับตัวซีซั่นในรอบนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีคำถามว่าตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้เพชรในการสุ่มแล้วจะใช้กุญแจในการเปิดเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการเพชรนะครับเพื่อที่จะไปเปิดแอสตาที่จะเป็นตู้ถัดไปนั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะเป็น guideline นะครับสำหรับสายฟรีเนาะซึ่งก็จะไม่มีผลอะไรนะครับสำหรับสายเติมเนาะเพราะว่าเขาก็จะมีเพชรในการสุ่มอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่มีผลสักเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ต้องการสุ่มทั้ง2ตัวอยู่แล้วเนาะก็น่าจะข้ามไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันครับ อย่างแรกนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ระยะเวลาการมาของตู้นี้นะครับถ้าเป็นตามข้อมูลเนี่ยก็คือว่าจะเป็นวันที่ 6 กุมภาที่กำลังจะถึงนี้นะครับซึ่งก็จะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับโดยถ้าอิงตามข้อมูลนะครับในการหลุด spoil ของตู้นี้มานะครับภายในตู้ซีซั่นที่4เนี่ยนอกจากโนเอลกับชามี่แล้วนะครับก็ยังจะใส่ตัวละครอย่างชาลอตในซีซั่นที่ 3 เข้ามาด้วยนะครับก็จะเป็น 3 ตัวนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะข้ามในส่วนของชาลอตไปเลยเนาะก็จะพูดแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับหรือว่าข้อมูลอาจจะมีการผิดพลาดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยชาลอตร่างคุณครูเนี่ยก็อาจจะรู้ skill กันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เพิ่งอยู่ในซีซั่นที่ 3 นี่เองนะครับโอเคงั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวละครสาย Attacker สีแดงนะครับนั่นก็คือชามี่นะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจเนาะแล้วก็มีบทบาทในอนาคตพอสมควรนะครับในโหมดของ PVP เนาะโดยเฉพาะคนที่จัดทีมสีแดงนะครับหรือว่าคนที่กำลังจะมองหาตัวละครที่จะเอาไปเข้าทีมนะครับโดยเฉพาะแอสตาแล้วก็ยูโน่นะครับจากตู้ที่ผ่านมาเนาะโอเคงั้นเรามาว่ากันเรื่อง skill ของชามี่นะครับโดยหลักๆเนี่ย skill ของชามี่นะครับก็จะเป็น skill ที่เล่นกับการเผาไหม้ศัตรูนะครับอย่างเช่น skill ที่1เนาะซึ่งจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็สร้าง buff เผาไหม้ให้กับศัตรูนะครับเป็นเวลาทั้งหมด2 turn เนาะซึ่งก็สามารถ stack ได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับต่อมาก็จะขอข้ามเป็น skill ulti ก่อนนะครับซึ่ง skill ulti เนี่ยก็จะเป็น skill แบบเดี่ยวนะครับที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับซึ่งหลังจากที่ใช้ไปแล้วนะครับก็จะมีการแปะเอฟเฟกต์นะครับซึ่งเป็นเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับโดย skill นี้นะครับมันจะมีความสามารถเฉพาะตรงที่มันจะสามารถสะสมความแรงได้นะครับจากระยะ turn เนาะซึ่งก็จะเริ่มที่ความเสียหาย 50% นะครับใน turn แรกเนาะหลังจากที่ผ่านไป 5 turn เนี่ยเราสามารถสะสมได้ไปถึง 600% เลยนะครับในการทำ damage ใส่ศัตรูเนาะซึ่งในแต่ละ turn นะครับความสามารถของเอฟเฟกต์พายฟักทองนี้นะครับมันจะ random ไปถึงศัตรูทุกตัวเนาะก็จะวนไปนะครับก็จะโดนกันทีละตัวเนาะในระหว่างที่ศัตรูเนี่ยโดนเนี่ยมันก็จะโดน buff เผาไหม้ไปด้วยนะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็น2 turn เนาะซึ่งถ้ามีการสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยโดยที่เอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับไปอยู่ที่ตัวไหนนะครับตัวนั้นก็จะโดน buff เผาไหม้ทันทีนะครับเป็นเวลา2 turn เนาะซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราสะสม turn ยิ่งนานเท่าไหร่นะครับโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะโดน buff เผาไหม้จาก skill นี้เนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับอาจจะวนไปถึงโดนทั้งทีมเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับจากการใช้ skill เพียงครั้งเดียวเนาะโอเคงั้นคราวนี้เรากลับมาที่ skill 2นะครับซึ่ง skill 2เนี่ยก็จะเป็นการ combo กับ skill ulti นั่นเองนะครับโดย skill นี้นะครับก็จะเป็นการเปิดเอฟเฟกต์นะครับในการระเบิดของเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับซึ่ง damage เนี่ยมันก็จะคิดตามระยะ turn ที่เราสะสมใน turn ที่ผ่านๆมาเนาะซึ่งก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 600% เลยนะครับซึ่งถือว่าแรงมากๆนะครับซึ่ง combo นี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีเอฟเฟกต์ในส่วนของพายฟักทองก่อนเนาะซึ่งหมายความว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ ulti ก่อนนั่นเองนะครับจากนั้นก็ใช้ skill 1ในการสะสม turn ไปก่อนเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ turn ที่พอใจแล้วเนี่ยเราก็ใช้ skill 2ในการเปิดเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับเพื่อให้มันระเบิดเนาะโอเคต่อมาก็จะเป็น skill ผสานนะครับซึ่งหลักๆ skill นี้เนี่ยก็หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการโจมตีแบบธรรมดาเนาะแต่มันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการล้าง barrier ออกได้นะครับในการโจมตีแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เจอทีมที่มีการสร้าง barrier อย่างโนเอลหรือว่าลาเดสนะครับซึ่งก็สามารถใช้ skill นี้ในการแก้ทางได้เช่นกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill Passive LR นะครับโดย skill นี้นะครับเมื่อเลือดของเราเนี่ยต่ำกว่า 30% นะครับก็จะเป็นอมตะได้ทั้งหมด1 turn เนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับการเป็นอมตะเนาะเพราะว่ามันก็จะมีส่วนช่วยนะครับในการที่ชามี่นะครับมีการเก็บ turn ของ buff ฟักทองอยู่เนาะก็จะกันไม่ให้ตายนะครับหรือว่าตายระหว่างที่เรายังไม่ได้ใช้ skill 2 ในการระเบิดของเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับก็ถือว่าเป็นการปิดจุดอ่อนที่ดีนะครับในการสะสม turn ของชามี่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive นะครับในการปลดล็อกตัวละครนะครับใน 2 ดาวแล้วก็ 5 ดาวนะครับโดย skill ก็คือโดยที่ตัวละคร 2 ดาวนะครับเมื่อเอฟเฟกต์พายฟักทองเนี่ยหายไปนะครับตัวละครตัวนั้นนะครับก็จะโดน buff เผาไหม้เพิ่มอีก2 turn นะครับใน 2 ดาวเนาะแล้วถ้าตัวละครชามี่ของเรานะครับ5ดาวนะครับมันก็จะทำการสุ่มในการแปะ buff เผาไหม้ให้กับศัตรูเพิ่มอีก1ตัวนะครับโดยที่แยกกันคนละตัวกับตัวที่แล้วนะครับก็ถือว่า buff เผาไหม้กันรัวๆเลยนะครับสำหรับชามี่ตัวนี้นะครับคราวนี้เรามาดูกันในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับ โดยการ์ดของชามี่อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น1การ์ดนะครับที่ค่อนข้างดีสำหรับตัวละครตัวนี้เองเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความสามารถนะครับของ skill ที่1นะครับเมื่อเราโจมตีตัวละครที่ติด buff เผาไหม้เนาะมันจะทำการ stun ตัวละครตัวนั้นนะครับเป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ของการ์ดนะครับเมื่อเราโจมตีตัวละครที่ติด buff เผาไหม้นะครับก็จะมีโอกาส 10% ถึง 100% เลยเนาะขึ้นอยู่กับดาวของการ์ดนะครับซึ่งมันก็จะสามารถฟื้นฟูนะครับพลังชีวิตเนาะสูงสุดนะครับ 100% เลยนะครับถ้า 5 ดาวนะครับหรือก็คือทำให้ชามี่ของเราเนี่ยเลือดเต็มได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าการ์ด 5 ดาวเนี่ยผมมองว่าโคตรโกงเลยนะครับสำหรับชามี่ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันจะทำให้ชามี่เนี่ยสามารถดึง turn แล้วก็สะสม damage เนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ตายยากมากนะครับเพราะว่ามันจะมีการ combo ในส่วนของ buff อมตะด้วยเนาะซึ่งก็จะทำให้ชามี่เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่จะทำ damage ของเอฟเฟกต์พายฟักทองนะครับได้ถึง5 turn เนาะซึ่งมันจะทำ damage เนี่ยได้สูงสุดถึง 600% เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดที่จำเป็นสำหรับตัวละครตัวนี้เลยนะครับถ้าใครต้องการที่จะเล่นชามี่ไปถึงแบบ 5 ดาว หรือว่าจะเอาไปจัดทีมสีแดงในอนาคตเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับชามี่ร่างฮาโลวีนนะครับ โอเค ต่อมาเรามาพูดกันถึงตัวละครสาย debuffer สีฟ้ากันบ้างนะครับ นั่นก็คือโนเอลร่างฮอลโลวีนกันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็บอกเลยนะครับว่าจัดอยู่ใน tier rank ที่สูงอยู่นะครับของเซิร์ฟหลักอย่างเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีบทบาทในเรื่องของ PVP ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าในแต่ละ skill ของเขาเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับในส่วนของการสร้าง debuff ให้กับศัตรูนะครับที่มีการครอบคลุมได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการลด SP ฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าการลดพลังโจมตีต่างๆนะครับรวมไปถึง buff ของฝั่งศัตรูด้วยเนาะโอเคงั้นเรามาดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับโดย skill ที่1เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับโดยที่จะมีการลดแต้ม SP ของฝั่งศัตรู1แต้มนะครับแล้วก็ยังมี debuff effect ด้วยเนาะให้กับศัตรูนะครับในการขยายระยะของเอฟเฟกออกไปนะครับเป็นเวลาทั้งหมด1 turn นะครับซึ่งเปิดมาแค่ skill แรกนะครับก็ถือว่าเป็น skill ที่ป่วนพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการลดค่า SP ของฝั่งตรงข้ามเนาะที่จะเป็นการตัดจังหวะนะครับหรือว่ายืดระยะเวลาออกไปเนาะในการใช้ ulti ของฝ่ายตรงข้ามนะครับต่อมาก็จะเป็น skill ที่2นะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับแต่ skill นี้นะครับก็จะมีการแปะ debuff นะครับทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันเลยนะครับโดยอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการลดนะครับค่า MATK เนาะหรือว่าพลังโจมตีเวทเนี่ยลงทั้งหมด 52% เลยนะครับอย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นการยั่วยุศัตรูตัวนั้นด้วยนะครับทั้งหมดเป็นเวลา2 turn นะครับแล้วก็ยังมีการตัดค่า SP ด้วยนะครับซึ่งผลของการลดแต้ม SP นี้นะครับจะมีผลทั้งหมดเลยนะครับของฝั่งศัตรูนะครับถึงแม้ว่า skill นี้จะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวก็ตามเนาะแต่การแปะ debuff ในการลดของ SP เนี่ยมันก็จะมีผลทั้งหมดนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ skill ulti นะครับซึ่งการโจมตีก็จะเป็นโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนเดิมเนาะโดยการโจมตีนี้นะครับมันก็จะทำการสร้าง debuff ให้กับศัตรูนะครับทั้งหมด 3 อย่างนะครับโดยอย่างแรกเนี่ยเป็นการลดค่า SP นะครับทั้งหมด 3 แต้มนะครับอย่างที่ 2 ก็จะเป็นการลด buff ออกจากศัตรูนะครับซึ่งเป็น buff ดีๆเนาะที่ทางนั้นอ่ะ buff ไว้นะครับส่วนต่อมาอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นการลด damage ของศัตรูลงนะครับหรือว่าความเสียหายที่ทำได้นะครับลง 34% นะครับถือว่าเป็น skill ที่ทำให้พลิกเกมใน PVP ได้เลยนะครับเพราะว่าตัดแต้มลงตั้ง 3 แต้มเนาะเพราะว่ามันจะทำให้แบบตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ ulti ได้ยากมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวที่แบบว่าเน้นหรือว่าเก่งในส่วนของ skill ulti เนี่ยเจอตัวเอลตัวนี้ไปเนี่ยถือว่าแบบไปไม่เป็นเลยนะต่อมาครับก็จะเป็น skill ของ skill ผสานเนาะซึ่ง skill นี้นะครับก็จะเหมือนกับชามี่เลยเนาะโดยเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับแล้วก็สามารถล้าง barrier ออกจากศัตรูได้ด้วยเนาะก็ถ้าใครอยากต้องการที่จะล้าง barrier ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็อัพไปก็ได้เนาะในส่วนของตรงนี้หรือว่าไม่ต้องอัพก็ได้นะต่อมานะครับก็จะเป็น skill passive นะครับแบบ LR เนาะโดย skill นี้นะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับมันจะสร้าง debuff ให้กับศัตรูที่เป็นสาย Attacker นะครับโดยสร้าง debuff นะครับลดความเสียหายที่ทำได้เนาะลดลง 40% เลยนะครับก็ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเปิด turn มานะครับสาย Attacker นะครับจะโจมตีเบาลง 40% นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น skill ปลดล็อก 2 ดาวถึง 5 ดาวนะครับซึ่ง skill ระดับ 2 ดาวนะครับก็จะเป็นการสร้าง debuff นะครับที่จะทำให้ได้รับความเสียหายมากขึ้นเนาะคือ 30% นะครับต่อศัตรูทั้งหมดนะครับส่วนถ้า 5 ดาวนะครับก็จะเพิ่มความสามารถตรงที่เป็นการล้าง buff นะครับที่เป็น heal เนาะซึ่งเป็น heal แบบต่อเนื่องนะครับก็จะล้างออกไปเลยนะครับอย่างเช่น buff ของชามี่ร่าง SSR เนาะหรือว่าชุดว่ายน้ำนะครับก็จะล้างแบบนั้นออกไปเลยนะครับก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถ heal แบบต่อเนื่องได้เนาะซึ่งโดยรวมนะครับสำหรับโนเอลล่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบว่าแปะ buff ได้อย่างโหดมากเลยนะครับเพราะว่าแบบทำได้หลาย buff มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลด SP เนาะที่มากสูงสุดถึง 3 แต้มนะครับแล้วก็ยังมีการลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ยังทำให้ศัตรูเนี่ยบางลงได้ด้วย skill ของ passive ด้วยเนาะโดยเฉพาะความสามารถในลดค่าของแต้ม SP นะครับที่มีอยู่ทุก skill เลยนะครับทั้ง 3 skill เลยเนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่ป่วนเลยนะครับแล้วก็แนะนำอีก 1 ตัวเนาะในสำหรับทีม PVP นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดโนเอลกันบ้างนะครับ โดยความสามารถของการ์ดนะครับก็จะเพิ่มความสามารถของ skill 2นะครับในการสร้าง debuff ให้กับศัตรูอีก 1 อย่างนะครับนั่นก็คือการบล็อกการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเองนะครับหรือว่าบล็อกการ heal นะครับซึ่งมันก็จะทำให้โนเอลนะครับใช้ skill 2 แล้วก็สามารถแปะ debuff ได้ถึง 4 อย่างเลยนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็น passive ของการ์ดนี้นะครับก็คือจะมีโอกาส 20% นะครับถึง 100% เนาะขึ้นอยู่กับเลเวลของการ์ดเนาะที่จะลดค่า SP นะครับเป็นจำนวน 1 แต้มเนาะเมื่อได้รับ damage หรือว่าโดนโจมตีนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่โนเอลโดนโจมตีเนี่ยศัตรูที่โจมตีเรามาเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะลดค่า SP ลงนะครับซึ่งก็หมายความว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะมีโอกาสในการใช้ skill ulti เนี่ยที่ช้าลงไปอีกนะครับซึ่งถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยก็มีโอกาสถึง 100% เลยนะครับก็คือใครโจมตีโนเอลเนี่ยถ้ามีการ 5 ดาวก็คือแบบว่าค่า SP ของตัวละครตัวนั้นเนี่ยลดลงแน่นอนเลยนะครับ1แต้มเนาะซึ่งก็เหมาะกับตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับที่เป็นสาย debuffer เนาะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ skill passive นะครับที่สามารถใช้กับทุกตัวได้ที่เป็นสาย debuffer นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะสำหรับการ์ดของโนเอล Halloween อันนี้นะครับโอเคหลังจากที่เราดู skill กันไปแล้วนะครับก็จะมีคำถามนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าคนที่อยากจะดองเพชรไว้นะครับที่ไม่อยากเปิดตู้นี้เนาะว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับในการใช้กุญแจ เพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วนะครับระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจทั้งคู่เลยนะครับไม่มีใครด้อยไปกว่าใครเลยเนาะซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมหรือว่ามีเพชรพอที่จะสุ่มตู้นี้ได้นะครับแล้วก็มีไปถึงแอสตาเนาะก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับก็ไม่มีอะไรที่จะพูดต่อแล้วนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าต้องการเลือกแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับการใช้กุญแจเนาะก็อย่างแรกนะครับให้เราเลือกกับตัวเองก่อนนะครับหรือว่าถามตัวเองก่อนเนาะว่าเรามีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับณตอนนี้แล้วเราอยากจะเล่นทีมแบบไหนในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถเล่นได้หลายทีมอยู่แล้วนะครับก็ให้เราแค่กำหนดคร่าวๆก็พอนะครับเพราะว่าตัวละครที่เราขาดไปเนี่ยที่เรายังไม่สามารถหาได้นะตอนนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีวนให้มาหาหรือว่ามีวนให้มาสุ่มหรือว่าทำกิจกรรมเพื่อแลกตัวละครนั้นมาได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวนั้นตัวนี้นะครับก็ให้เราวางแผนคร่าวๆไว้นะครับสำหรับการจัดทีมในอนาคตของเราเนาะอย่างเช่นในกรณีที่อยากได้ชามี่นะครับเพราะว่าเป็นตัวสายเผาไหม้นะครับหรือว่าสาย burn ที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยนะครับที่เป็นสายโจมตีเนาะในกรณีแรกนะครับก็จะเป็นคนที่จะจัดทีมแบบสาย burn เนาะหรือว่าสายเผาไหม้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่เป็นสาย burn ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับเพราะว่า ในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะเอาไว้จัดทีมที่เล่นเกี่ยวกับสาย buff ของเผาไหม้เนาะอย่างเช่นแมกนานะครับแล้วก็เจ๊ใหญ่นั่นเองนะครับที่เป็นตัวที่แบบว่าเหมาะกับทีมเผาไหม้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะสำหรับการที่ใครจะเลือกชามี่อยู่ในทีมนั้นนะครับกรณีที่2นะครับก็จะเป็นคนที่วางแผนนะครับในการจัดทีมแดงล้วนนะครับหรือว่าคนที่กำลังจะรอสุ่มแอสตานะครับคู่กับราชินีแม่มดเนาะซึ่งหลายๆคนนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการสุ่มยูโน่ไปเนาะก็มีทั้งได้หรือไม่ได้เนาะหรือว่าใครที่กำลังเนี่ยจะเล่นทีมแดงล้วนเนี่ยชามี่ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์เนาะในการทำทีมแดงล้วนที่เก่งพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามีทั้ง buff อมตะแล้วก็มีการทำ damage แบบ DPS เนาะหรือว่าเป็น buff เผาไหม้นะครับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับทีมแอสตาในอนาคตเลยนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับเกณฑ์ในการเลือกของชามี่เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในอีกหนึ่งเหตุผลก็คือการที่คนอวยกับตัวละครตัวนี้นะครับก็จัดได้เลยนะครับก็ไม่ต้องเรื่องมากหรือว่าลังเลอะไรมากมายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ควรปั้นไปถึง5ดาวได้นะครับถ้ามีโอกาสเนาะแต่ก็ยังไม่แนะนำนะครับให้สุ่มไปณตอนนี้เนาะเพราะว่าเพชรของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับก็ควรคำนึงถึงตู้ถัดไปนะครับว่าจะเอาไปใช้ในส่วนไหนดีเนาะในส่วนของแอสตาเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการมาของตู้นี้เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ควรลงทุนไปจนสุดทางนะครับหรือว่าควร save เพชรไว้ตู้อื่นก่อนเนาะก่อนที่จะมาเปิดตู้นี้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับทีมแดงนะครับตัวที่เป็น key หลักจริงๆก็คือแอสตากับราชินีแม่มดนะครับโอเค ต่อมางั้นเรามาดูกันในส่วนของโนเอลกันบ้างนะครับ โดยจาก skill ของโนเอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นสาย debuffer ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆนะครับในการลง PVP เนาะ โดยเฉพาะ skill debuff นะครับที่ทำการตัดค่า SP ของฝั่งตรงข้ามเนาะ ซึ่งถ้าบวกการ์ดเข้าไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการตัดค่า SP เนี่ยได้ถึง 4 ทางเลยนะครับ ก็คือ skill 1 ถึง skill 3นะครับ แล้วก็ยังมี skill passive ของการ์ดด้วยเนาะ ซึ่งสำหรับคนที่จะเลือกตัวนี้นะครับ ก็มีเหตุผลที่ไม่กี่อย่างเนาะสำหรับใครที่ต้องการเน้นในส่วนของ PVP เป็นหลักนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นเนี่ยจำเป็นจะต้องฆ่าก่อนนะครับ แล้วปัจจุบันนะครับสำหรับโนเอลเนี่ยก็ยังอยู่ใน tier rank ที่สูงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีคนใช้อยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับในเซิร์ฟหลักของเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่ปั้นโนเอลชุดว่ายน้ำไว้แล้วนะครับ หรือว่าคนที่ใช้โนเอลนะครับเป็นตัว main ในการทำ damage ของทีมหลักใน PVP ของเราเนาะ ซึ่งมันก็แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ใช้โนเอลเป็นหลักนะครับ มันก็จะไม่สามารถใส่โนเอลทั้ง 2 ตัวลงไปในทีมได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเลือกเนาะ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่มีจูเลียนแล้วนะครับแล้วก็มีของที่หรือว่าปั้นไปสุดแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่มีปัญหาทางด้านนี้นะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้จูเลียนนะครับเป็นตัว main ในการทำ damage แบบเป็นหลักได้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นทีมฟ้าล้วนนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคนพูดถึงแต่ทีมแดงเป็นหลักนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะมองข้ามหรือว่า มองตรงไปถึงแอสตาอย่างเดียวเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทางทีมฟ้าล้วนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ยังคงเก่งนะครับเพราะว่าถ้าใครเนี่ยจัดทีมฟ้าล้วนแล้วมีชาลอตนะครับที่เป็นร่างคุณครูอยู่ในทีมเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า skill passive นะครับของชาลอตนะครับเมื่อเริ่ม turn มาเนี่ยมันก็จะทำการใบ้ศัตรูนะครับในส่วนของ skill 2 อยู่แล้วเนาะทุกตัวเลยนะครับซึ่งมันก็จะ 100% นะครับบวกกับโนเอลด้วยนะครับถ้ามีโนเอลร่างนี้เข้าไปนะครับก็จะช่วยเสริมนะครับในส่วนของ debuff นะครับให้กับทีมฝั่งตรงข้ามได้อีกเนาะซึ่งก็ถือว่าป่วนเกมเลยนะครับซึ่งณตรงนี้นะครับถ้าบางทีเนี่ยเรามีทีมฟ้าเนี่ยที่ค่อนข้างของแน่นแล้วก็จัดทีมที่ค่อนข้างโอเคหรือว่ามีการเลี้ยง skill ใส่ของที่แน่นพอสมควรเนี่ยเผลอๆก็อาจจะเป็นทีมที่ทางแอสตาปีศาจเนี่ยสู้ยากเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทางโนเอลเนี่ยเขาสามารถจัดทีมได้หลากหลายเนาะก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมฟ้าล้วนหรือว่าทีมอะไรล้วนเนาะเนื่องจากเงื่อนไขในการใช้ skill นะครับไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถจัดทีมกับอะไรก็ได้เนาะยกเว้นทีมโนเอลชุดว่ายน้ำเนาะเพราะว่าเป็นตัวเดียวกันแล้วก็โดยเฉพาะใครที่ไม่มีโนเอลอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าตัดสินใจไปเลือกชามี่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ตัวละครที่กำหนดไว้หรือว่าตัวละครที่มาช่วยกันพอสมควรเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำให้เลือกโนเอลจะดีกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโนเอลตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่เหมาะกับ PVE เนาะเพราะว่า skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเน้นไปทาง PVP มากกว่านะครับซึ่งถ้าใครไม่ได้ต้องการเน้นทาง PVP มากเนี่ยก็ให้ไปทางชามี่จะดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าเนาะเราค่อยมาเปิดหาทีหลังนะครับถ้าทางเกมเนี่ยได้เอาวนกลับมาหรือว่ามีการเปลี่ยนในส่วนของระบบจากกุญแจนะครับแล้วก็เป็นหีบที่สามารถเลือกตัวละครซีซั่นย้อนหลังได้นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยน่าจะมีแน่นอนเนาะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใครที่พลาดตรงนี้ไปนะครับสุดท้ายนะครับสำหรับตู้นี้นะครับก็ขอแนะนำให้รอก่อนนะครับระหว่างแอสตากำลังจะเข้ามาเนาะซึ่งมันก็จะเทียบในข้อมูลเนี่ยที่มีการหลุดออกมาเนี่ยก็จะห่างกันไม่ถึง 1 อาทิตย์เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไงก็ให้เราเก็บเพชรไว้ก่อนเนาะหรือว่ารอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะสุ่มตู้นี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดยังไงนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครเลือกตัวไหนเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับว่าอยู่ทีมไหนนะครับระหว่างโนเอลกับชามี่เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ guideline นะครับหรือว่าแนวทางในการเลือกระหว่าง2ตัวนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะยังไงก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูได้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ